คือครูบาอาจารย์ท่านก็ได้สอนมาว่าการสิ่งประเสริฐในโลกนี้มีอยู่ด้วยกัน4อย่างก็คือการได้เกิดเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนามีอายุยืนยาวก็คือการไม่เจ็บไข้ได้ป่วยคือร่างกายกับจิตใจที่ดีใช่ไหมคะแล้วก็การได้ปฏิบัติภาวนาและทีนี้เราได้ยินบ่อยๆว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็มีทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาก็อยากที่จะให้คุณหมอช่วยชี้แจงหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงแล้วมีวิธีการอย่างไรบ้าง
คือสมถะเนี่ยเรา สมถะภาวนาเนี่ยมันเสริมกันนะฮะ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นพุทธทำแต่วิปัสสนาไม่ใช่ครับคุณต้องมีสมถะด้วย พระสารีบุตรท่านสรุปว่ามรรคคือสมถะและภาวนา และวิปัสสนา ผลก็คือ ปัญญาและวิมุตตินิโรธ คือสมถะ เนี่ยมันจิตมันมุ่งเข้าไปในอารมณ์เดียวนะครับ คือเรียกว่าอารัมมณูปนิชฌาน เช่นคุณเพ่งแก้วน้ำเนี่ยเพ่งน้ำ นะคุณก็ดูแต่น้ำเนี่ยจนกระทั่งจิตคุณเนี่ย มันไหวมันน้ำนุ่มนวล หรือว่าเพ่งไฟบางคนเพ่งไฟเนี่ย ไม่ต้องมาเข้ามานั่งกรรมฐานคุณ รู้เลยไม่ต้องบอกเลยเขาเพ่งอะไร เขามาถึงเขาก็ถอดเสื้อเลย ฝรั่งนะเขามาที่วัดก็ถอดเสื้อรู้ว่าเขาเพ่งไฟกสิณไฟ นะมันร้อนอ่ะ บางคนมาให้แก้โอ้ยปวดหัวเพราะเขาพอถามไปมาก็รู้ว่าเขาเพ่งกสิณดินเพ่งก้อนหิน ให้จุดรวมมันอยู่เนี่ย กับวัตถุที่มันหนัก นะ ถ้าเผื่อว่าคุณทำวิปัสสนาเนี่ยเขาเรียกดูลักขณูปนิชฌานเช่นว่า เห็น ดูลมหายใจนอกจากดูลมหายใจคุณดูลักษณะด้วยลักษณะการเปลี่ยนแปลงสั้นยาวหยาบละเอียดที่มีในอานาปานสติ16ขั้นขั้นสมบูรณ์ที่หลวงพ่อพุทธทาสท่าน พยายามสอนให้คนปฏิบัติตามถ้าทำทั้ง16ขั้นเนี่ยเท่ากับปฏิบัติสติปัฏฐาน4ในกายเวทนาจิตธรรมพร้อมกันไปด้วย นะฮะหรือว่าท่านถ้าจะดูเนี่ยการเคลื่อนไหวของกายก็เห็นการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วในตัว นะครับท่านหลวงพ่อเทียนเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วในตัว นะฮะก็ทำให้เห็นลักขณูปนิชฌาน ท่านจึงบอกว่าดูกาย รู้สึกตัวตื่นตัวรู้สึกใจตื่นใจคือเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็รู้สึกในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงรับรู้ทันที ก็จะเห็น รู้สึกใจตื่นจับความคิด รู้สึกใจตื่นใจใจที่เคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวของใจ ก็คือความคิด เรารู้ว่ามันเคลื่อนแวบไปแล้ว คุณสามารถดับสวิตช์มันได้ เวลาดูใจถ้า ไม่ใช่ไปนั่งหมุนหลอดไฟนะฮะล้นแล้วนะโลภโกรธหลงมันออกมาแล้ว หมุนดับไฟไปดับความโลภความโกรธความหลงมันไม่ไปถึงไหนทุกทีก็เรามานั่ง หมุนหลอดไฟ ดับไฟนู่นคุณปิดที่สวิตช์ที่ตรงความคิดมันแวบขึ้นมาไม่ต้องรู้เรื่องที่คิดด้วยพอรู้เรื่องที่คิดเนี่ยไฟมันไปติดแล้ว ใช่ไหมคุณดับตรงนั้นเปิดตรงนั้น ที่สวิตช์ รู้ว่ามันจิตมันแวบไปที่ความคิดไม่ต้องรู้เรื่องที่คิด ปิดที่สวิตช์จบแล้ว กลับมาอยู่สภาพจิตที่ปกติ เพราะฉะนั้นสภาพที่ปกติเนี่ยเป็นสภาพที่ดีที่สุด เป็นประภัสสร
คือสมถะก็คือการเพ่งจ้องไปที่จุดใดจุดหนึ่งทำให้เกิดสมาธิ
อาจจะมีพลังจิตขึ้นมาบางทีทำให้ปวดหัวอย่างที่ผมบอกเขาเพ่งก้อนหินหรือว่าเพ่งไฟก็ร้อนก็ต้องถอดเสื้อ
แต่ว่าก็ยังไม่ใช่ทางสายตรงจริงๆยังไม่ใช่ทางสุดสาย
คือว่า ทางวิทยาศาสตร์ครับบอกว่าพลังงานเนี่ยไม่มีการเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีแตกทำลาย มันแค่เปลี่ยนแปลง transform energy cannot be created or destroyed ถ้าคุณยิ่งไปสร้างพลังเนี่ยอยู่ดีๆคุณไปสร้างพลังเนี่ยเพ่งไฟเพ่งหินเพ่งดิน ทำให้คุณปวดหัวทำไมมันถึงปวดหัวเพราะคุณเมื่อวานนี้ก็ไปพูดที่ชมรมคนรู้ใจมีคนก็ถามว่าทำไมเขาเนี่ยหนักเวลาทำสมาธิแล้วหนักเพราะเขาไปเพ่งไงฮะไปอยู่ในสมถะเพ่งมันเกิดพลังงานขึ้นมา มันต้องปล่อยต้องปลดปล่อยนะ ท่านทิกนักหาบอกว่า เวลาเพ่งสมถะมันก็เหมือน raw potato กินไม่ได้นะคุณต้อง transform มัน เช่น ทำเมตตาภาวนาปล่อยพลังงานผมก็บอกเนี่ย แก้ง่ายนิดเดียวเวลาปวดหัวเวลา เพ่งกรรมฐานก็มาเดินจงกรม คือเปลี่ยนอิริยาบถทำให้มันไม่เพ่งอยู่ในอารมณ์นั้น แล้วไม่ใช่เดินจงกรมไม่ใช่เพ่งที่เท้าอย่างเดียวให้รู้การเคลื่อนไหวของเท้าของกายไม่ต้องรู้เท้าด้วยแค่รู้ว่ามันแตะพื้นรู้เบาๆรู้ซื่อๆ รู้โดยไม่มีความคิดปรุงแต่ง คือก่อนจะรู้อย่าจงใจรู้หลวงพ่อปราโมทย์ท่านก็ให้ข้อดี ก่อนจะรู้อย่าจงใจรู้ รู้แล้วอย่าดิ่งลงไปในความรู้ให้รู้ acknowledge เบาๆ รู้ซื่อๆรู้เล่นๆด้วย แล้วก็รู้แล้วอย่าไปแทรกแซง นี่เป็นหลักง่ายๆพอเรารู้แล้วมัน intervene แล้ว ก่อนจะรู้ anticipate รู้แล้วเนี่ยไป probe เข้าไปลึกทำให้โฟกัสเกิดพลังซึ่งเราไม่ต้องการหรอกเรารู้สึกเบาๆ acknowledge เบาๆ แล้วก็อย่าไป intervene แค่ acknowledge intercept มันสมมติแล้วความคิดมาเนี่ย intercept มันด้วยสติสัมปชัญญะเหมือนเวลาเขาเล่นฟุตบอลนะฮะ หรือว่าเขาเล่น soccer เราต้อง intercept เขา งั้นเขาลูกมานี่เราแย่งลูกได้เลย นะเรามีสติสัมปชัญญะตัดมันเลย นะไปดับสวิตช์ เราก็ไม่ต้องไปอยู่ในความคิดโง่ๆ ไม่อยู่ในอวิชชาที่มันครอบ ความลักคิด พอลักคิดมันก็มีอะไรอัตตาเพื่อประโยชน์ของเราทั้งนั้นแหละ ใช่ไหมฮะ
ค่ะทีนี้ก็คือแต่อย่างไรก็ดีแม้ว่าสมถะจะไม่ใช่ทางที่สุดสายแต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องการการพักผ่อนในด้านการทำสมถะสมาธิใช่ไหมคะ
ครับถ้าสมมติคุณเหนื่อยทำคล้ายๆว่า คุณทำงานมาทั้งวันหรือปฏิบัติอะไรเนี่ยอยู่ในชีวิตพลังมันตกเหมือนกันนะมันใช้ energy ใช้พลังงานไปเยอะ ก็มาพักผ่อนในสมถะได้ มันก็เสริมกันคุณก็สร้างพลังขึ้นมาใหม่ พลังที่ดีหมายว่า คุณก็ บางคนอยากจะนั่งหลับตาหรือว่านั่งโบกมือก็ได้ คือจริงๆไอ้การหลับตานี่ก็ไม่จำเป็นไม่มีในพระสูตรนะฮะ ว่าจะต้องทำอานาปานสติต้องนั่งหลับตา สายอื่นอย่างสายทิเบต หรือสายเซนก็บอกดู หรี่ตาไม่ดูจ้องไปไม่ใช่จ้องดูไปข้างหน้า สักเมตร2 เมตร เหมือนเวลาพระท่านบิณฑบาต ท่านสอนมันเนี่ยให้ดูไป1 หรือ 2 เมตรข้างหน้า ไม่ใช่ไปดูผู้หญิงนะ <laughs> ดูไปข้างหน้าจะได้ไม่ไปเหยียบดินเหยียบกรวดเหยียบงู นะสมัยก่อนมันเป็นทุ่งนาเนี่ย อะไรเงี้ยก็มีสติสัมปชัญญะ คือแต่ว่าเห็นที่ใจนะฮะเห็นที่ใจขณะก้าวไปนี่ก็รู้สึก แต่เห็นที่ใจว่าใจมันแวบไปทางนู้นทางนี้อะไรเนี่ยเห็น
ค่ะซึ่งประเด็นที่สองที่คุณหมอพูดก็เกี่ยวข้องกับการทำวิปัสสนาก็คือการรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยอยู่กับ ปัจจุบันใช่ไหมคะ
ครับครับ
ว่าอะไรเกิดที่ใจก็ให้รู้แบบตรงๆ
คือ บางทีเนี่ย นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบแล้วด้วย ว่าคนเราเนี่ยถ้ารู้นะ รู้ซื่อๆเนี่ยมันใช้พลังงานแค่ 0.5 หรือ 1% เองเช่นเนี่ยอันนี้ผมจะให้ดูในสมอง เขาเรียก perceptual processing คนเรานี่ที่ยังรู้เยอะนะ ในวินาทีหนึ่งเนี่ยมีข้อมูลตั้ง 400 billion bits 400 พันล้านนะแต่เรามาใช้จริงๆแค่ 2,000 เอง อย่างคุณเห็นทั้งรอบห้องเนี่ยนะฮะ จะไม่รู้เห็นเยอะแยะมากเลยตั้ง 400 พันล้าน แต่ว่าที่ใช้จริงๆแค่ 2,000 อย่างเห็นอาจารย์ จันทิพย์นั่งอยู่ตรงนั้น แค่นั้นแค่ 2,000 บิตพอละ คนอื่นก็ มันเหมือนที่เขาเรียก JPEG อะเมื่อก่อนมันเป็น BMP เนี่ยมันใช้ เสียไปตั้งเยอะพอ JPEG เนี่ยย่อเหลือไฟล์เล็กนิดเดียวทำนองเนี้ยอันนี้สมองเนี่ยเวลามันรับรู้เนี่ย perceptual processing แปลว่ารู้ปรมัตถสัจจะ มันใช้พลังงานแค่ 0.5 หรือ 1% นะฮะแต่พอเราไปคิดเนี่ยตอนล่างนะ conceptual processing เนี่ยใช้พลังงานไปเยอะแยะเลย แล้วก็รูปต่อไปเนี่ยก็มีสมมติส่วนใหญ่เนี่ยคนเรามันต้องใช้ความคิด เวลาคิดคุณก็คิดนะอย่างสมมติเขาบอกทำข้อสอบ ไม่ใช่มานั่งปฏิบัติธรรมทำข้อสอบก็ทำข้อสอบ คุณต้องใช้ความคิด หรือเขาบอกให้ไปทำงานเช่นนี้ คุณก็ต้องใช้ความคิดจากประสบการณ์จาก ข้อมูลในฮาร์ดไดรฟ์ของคุณที่ฮิปโปแคมปัสเอามาทำคิดค้นจนก็ออก ไม่ใช่ว่าคุณมานั่งวิปัสสนา <laughs> มันจะไม่ออก อันนี้ถ้าเผื่อเวลาทำงานง่ายๆ เช่นชงกาแฟเนี่ยคนนี้ก็ใจลอยนะฮะ มันดูดพลังไป ตั้ง ก็เรียก brain dark energy ที่ทำที่เซนต์หลุยส์ Washington University เขาค้นพบ มันดูดพลังไปตั้ง 60-80% สมองทำงานนี่ใช้พลังงานในกาย 20%แล้วมันดูดไปตั้ง 80% เพราะเวลาคนทะเลาะกันเนี่ยมัน แหมแฟนโกรธแล้วมันเหนื่อย มันล้าเลยนะฮะ ทั้งที่ ไม่ได้สูญเสียพลังงานทางกายไปเลย เราไปวิ่งทั้งวันไม่เห็นเหนื่อยเลยวันนี้โอ้โหไปธุระตั้ง 4-5 แห่งกลับมายังดีใจแม้วันนี้ฉันทำธุระได้ตั้งเยอะ มันรอดรถติดอะไรไปแค่ไปรถติดเนี่ยคนเซ็งเลยใช่ไหมไม่ได้ใช้พลังงานอะไรอยู่ในรถเนี่ยทำไมมันเหนื่อยแล้วก็เลย
ค่ะก็คือถ้าเกิดเรามีหน้าที่ต้องทำงานต้องคิดก็ต้องคิดแต่เพียงแต่ว่าตอนเวลาที่เราไม่ต้องทำงานก็มาคอยรู้สึกตัวเพราะว่าคอยสังเกตไหมคะว่าบางวันเนี่ยถ้าเราทำแต่งานเราคิดทั้งวันเนี่ยวันนั้นกลับบ้านจะเหนื่อยมากเหนื่อยเป็นปกติแต่ถ้าเราคอยทำความรู้สึกตัวหรือไม่ก็มีฐานอยู่ของกายเช่นลมหายใจหรือรู้อิริยาบถอะไรก็ได้ที่เราถนัดเนี่ยก็จะพบว่าวันนั้นเนี่ย
ต้องคิด
เหนื่อยน้อยลงแม้จะทำงานหนักเท่าเดิม
มันได้ผลงานอะเราอิ่มใจ หายเหนื่อย ถ้าคิดแล้วมันไม่ออกเนี่ยโอ้โหตื้อกลับมากลางคืนก็ยังนอนไม่หลับตื่นขึ้นมายิ่งเพลียใหญ่ เพราะบางทีไปทำอะไรเล่น ไปนั่งฟังเพลงมันคลิกกันมาอย่างที่เรียนนะว่า มันมีพักหนึ่งที่เราลืมมันไปเนี่ยแล้วกลับมามันมี วิปัสสนาญาณมันเฉลยข้อสอบให้เราเอง
ค่ะก็คือสมองมันทำงานได้ดีขึ้นถ้าเกิดเรา
รู้จักพักถ้าคนเป็นปฏิบัติธรรมก็ไปนั่งสมถะสักหน่อยหนึ่งก็ได้ ดูลมหายใจเล่นๆนะ สักพักแล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงไปด้วยก็ได้ นะแล้วก็กลับมา มันจะคลิกเองสมองมันทำงานมันช่วยคนเรามีความรู้อยู่แล้ว มีปัญญาญาณอยู่แล้วทำไม เราไปบดบังมันหมดเพราะเนี่ยเรามีอวิชชาเยอะอวิชชาหมายว่าไม่ใช่คนนี้มันโง่นะ <laughs> ไม่ใช่คนนี้เขาเป็น Nobel Laureate เนี่ยเขาก็มีอวิชชาได้ นะฮะ แล้วท่านซัตเทอร์แลนด์เนี่ยที่ค้นพบ Cyclic AMP ท่านตายใน Emergency Room เป็น ตับแข็งตายกินเหล้ามากทำไมเขาไม่บรรลุธรรมอ่ะ ไอน์สไตน์ก็ไม่บรรลุธรรมนะแต่ว่าคิดในมือกำ สมการไว้เพราะจะหา singularity theory หาไม่เจอ พระเจ้าท่านไปเจอมาแล้วท่านก็รู้ว่าเนี่ยมันเกิดจากเหตุปัจจัย ปฏิจจสมุปบาท
ค่ะ